เครียดจากการทำงาน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ไม่มีพลังในการทำงาน ผิวพรรณไม่สดใส สมองอ่อนล้า จึงขอแนะนำ BOOM D-NAX ช่วยยับยั้งกลไกที่ทำให้เซลล์ตาย โดยการกระตุ้นทำงานของยีนกู้ภัย เพิ่มกลไกการซ่อมแซมตัวเองของ DNA ทำให้เซลล์อายุยืนยาวขึ้น ดูอ่อนเยาว์ขึ้น สิบ มัลติวิตามิน มีวิตามิน สิบ ชนิด ในปริมาณที่เพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องได้รับต่อวัน BOOM D-NAX บำรุงร่างกาย บรรเทาอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย ช่วยให้ร่างกายสดชื่น เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ป้องกันการเกิดริ้วรอย ถ้าชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือถ้าสนใจสินค้าติดต่อได้ที่เบอร์ และ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้ได้เลยค่ะ